ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Cabal Mobile วันนี้พวกผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะพาทุกคนไป หาเพชรนะครับ จากเกม Cabal ซึ่งสายฟรีเนี่ยบอกเลยว่า ไม่อยากเติมใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทุกคนไป รับเพชรฟรีนะครับวันละ ยี่สิบ เพชรนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมผมไม่สอนตั้งแต่ทีแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะจะมาเฉลย จริงๆแล้วอ่ะมันทำได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าในช่วงแรกอ่ะใบดันมันราคาแพงไง แล้ว ดันหนึ่งอ่ะมันใช้ประมาณ M หนึ่งเข้าสิบรอบก็ สิบ M ใช่ไหม ซึ่งแรกๆอ่ะเราทำไม่ได้หรอก แต่ตอนเนี้ย ใบดันอ่ะมันราคาถูกแล้วไง เออ แล้ว เราทำได้ วันหนึ่ง ดัน ของ Fortuna Station นะ เราทำได้ สิบ น่าจะสิบ สิบครั้งอ่ะ เออ ประมาณนั้น เนี่ย Luna Station คือตอนนี้มันถูกมาก คือ สี่แสนสาม เอง ถ้าทุกคนลงสิบรอบก็ สี่ล้านสาม สี่ล้านสาม ซื้อเพชรได้ ยี่สิบ เพชร อ่า ซึ่งผมเป็นสายฟรีแล้วก็ บอกเลยว่าทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็ มาแนะนำทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยนะครับ สิบ มีแค่ห้า แล้วก็ ซื้อหก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ซื้อมาแล้ว สิบ อันนะ อ้าว ทำไมได้แค่สองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ได้แค่สอง เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ สาม สี่ เก้า นะครับ ก็สิบ โอเค สิบ อัน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ อันนะครับ แล้วเราก็จะวาร์ปไป เมืองฟอร์ลูน่านะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าผ่านดันอะ ทุกคนจะได้เอ่อสองเพชร สิบรอบก็คือยี่สิบเพชรนะครับ ซึ่งเงิน M เราสามารถหาได้อยู่แล้วยี่สิบ ก็ทุกคนเข้าห้าวันก็ร้อยร้อย ห้าวันก็ร้อยเพชรแล้วอะ เดือนหนึ่งใครทำเก็บไว้ดีๆเนี่ย สามารถเอาไปซื้อเอ่อพรีเมียมได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครถ้าถ้าสายเติมเนี่ยเขาก็ซื้ออยู่แล้วแหละแต่ถ้าทุกคนจะซื้อ อ่า ทุกคนจะซื้อก็ได้ครับ รู้สึกคนเข้าเยอะมากเลย อ่า เข้าได้ครับผม ไปเลยครับ ยาวๆ โซโล่ยาวๆ จริงๆผมก็อยากจะทำคลิปนี้นานแล้วนะ แต่ว่า คือไม่มีโอกาสเนี่ย ซึ่งของมันแพงด้วย มีหลายๆคนนะ สอบถามมาว่า เฮ้ย พี่เล่นสายอะไร ที่มันเล่นง่ายๆ ลงดันคนเดียวด้วยนะครับ ผมแนะนำนะ เป็น เอ่อ เบสก็ได้นะ หรือว่า วอลล็อกก็ได้ หรือว่าจะเป็น บี แอล ก็ได้ บี แอล ก็เบส ฟอร์ดเบส เบส ได้หมดครับ ตระกูล ตระกูลชิลก็ได้ มันไม่ได้อยู่สายเดียวคือวิสานะครับ เพราะว่า วิสาอ่า มันจะบางๆหน่อยครับ เวลาลงดันมันก็จะยากๆหน่อย เดี๋ยวไม่สมราคาบอส กด คอมโบหน่อย เอ่อ ตอนนี้ ตอนนี้แนะนำนะครับ ทุกคน quest เก้าหก นะครับ อย่าทำแล้วทุกคนอย่าทำซ้ำนะครับ เดี๋ยวโดนแบนนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนใน พี ซี นะ ใน พี ซี เนี่ย โอ้ ได้หินโล เดี๋ยวเราไปลุ้นมอไซค์ว่าจะได้ไหม ก็มีในในในเฟซนะครับ หรือในกลุ่มในกลุ่ม Cabal ก็มีหลายๆคนนะ มือใหม่ที่ไม่เข้าใจว่าทำไม คนที่เขาเวลสูงๆแล้วทำไมเขาถึงขยันเข้าดันกันจัง <laughs> เอ่อ ดัน เก้าห้า ตอนนี้เขาต้องการของแรนะครับ ก็คือ เอ่อ แหวนบอสนะครับ แหวน แปดห้า นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่เล่นใหม่ๆเขาก็จะเข้าไปทำ quest กันใช่ไหม ก็คือช่วงนี้มันจะติดติดกันนิดนึงอ่ะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โอ้ย เกลือเกิน อ่า quest แหวนบอสแหวนแหวนบอสแปดห้านะครับ แล้วก็ มี quest quest ในดันนะครับ ทุกคนก็จะติดกัน แต่ว่าถ้าใครเล่น วันแรกเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็คงจะทำกันหมดแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัว ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กที่ทำเงินให้ตัวใหญ่นะครับ ตัวรองทำเงินให้ตัวหลักนะครับ เขาปั้นมาเก็บ quest กันนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาเงินนะครับ ใช้ตัวรองนะครับ ส่งเงินให้ตัวหลัก แต่ ขอแจ้งนิดนึงว่า quest เก้าหกนะครับ ขอย้ำนะครับว่าอย่าอย่าทำซ้ำนะ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยสังเกตได้เลยว่า quest เก้าหกเนี่ยมันจะผ่านยากๆหน่อยนะครับ quest นั้นเดิมมันเป็น quest drop ผ้าคลุมนะครับ ซึ่งถ้าใน พี ซี เนี่ย เขาจะไม่ค่อยผ่านกันหรอก จริงๆเขาผ่านแหละ แต่เขาแต่เขาจะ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 ไม่ทำให้ผ่าน เพราะว่าเขาจะเข้าไป drop ไอ้นี่ไง drop ผ้าคลุมไง อ่าแต่ถ้าใครผมแนะนำนะ ถ้าถ้าเวลสูงไปอ่ะ ค่อยค่อยค่อยลงนะ อย่าเพิ่งไปลงอ่า ช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณลงลงช่วงแรกๆเนี่ย คุณจะได้ผ้าคลุมที่ระดับต่ำไง แต่ว่าถ้าคุณถ้าคุณ ลงในช่วงที่เลเวลคุณสูงๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้ drop drop ผ้าคลุมที่มันเวลสูงกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้คือมันมันมีปัญหากันอยู่ว่ามีหลายหลาย ไอ ดี ที่โดนแบนนะครับ จากการที่ ไป ดอง quest นะครับ เข้าแล้วเข้าอีกอะนะ ซึ่ง มันมีคนโดนแบนไปแล้วนะครับ ซึ่งอย่าแนะนำว่าอย่าทำนะครับ ซึ่งก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจทางทีมงานเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นแต่ว่ามันก็เป็นระเบียบนะครับ ทุกคนก็ต้องทำตามนะครับ เกมก็เพิ่งปรับเปิดใหม่ยังไม่ถึงเดือนเลยก็ อะไรที่ เป็นช่องโหว่ก็พยายามอย่าเพิ่งทำกัน <laughs> ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวโดนแบน เดี๋ยวโดนอุ้มนะครับ <laughs> ที่สัญญาไว้เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนวิธีการนะครับ หาดันนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่รู้ว่า จะหาดันยังไงนะครับ เราจะหาเงินยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำไกด์สอนดันนะครับ และแนะแนะวิธีที่จะทำให้พวกคุณ drop ใบดันได้มากขึ้นนะครับ เป็นโอกาสนั่นเองนะครับ โอกาส drop ใบดันให้มากขึ้นแค่นั้นเองครับ แต่ว่าหลายๆคนเขาก็รู้นะครับ หลายๆคนเขาก็ บอก แต่ว่าหลายๆคนก็เขาก็ไม่บอกนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ปิดบังนะ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่า ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย หยิบมาดูซิ อุ้ยของเต็ม ของเต็ม ของเต็ม โอ้ย ได้แต่อะไรมาไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวขอลบของก่อนนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะ ไม่ยาว เพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่ามาทำไกด์แค่นี้เฉยๆ ไม่เก็บแล้วกันนะฮะ ขอไปเลยนะครับ อ่า ใบดันถ้าตีเองได้ให้ ให้ ให้ตีเองนะ ให้เวลเองนะ แต่ถ้าว่าเลือกไม่ได้ก็ถ้าจะ อ่า ซื้อนะครับก็ได้ครับผม แล้วอย่าลืมมาเก็บกล่องนะครับ เนี่ยมันมีกล่องหนึ่ง เอ้า มิดเฉยเลย ไม่ได้อะไรซะงั้น โอเคครับ เดี๋ยวเราจะชนบอสละ เอ่อ ไกด์วิธีการเดิน quest ให้ไปเร็วๆเหรอครับ เอ่อ แรกๆเลยนะ ผมอยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนน่ะทำ quest นะครับ ไม่ต้องไปตีหุ่นฟางนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนใน พี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคน เดิน quest level หนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะเอา skill ตรงนี้นะ เนี่ย skill ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนไปไม่ทำ quest เนี่ย มันจะไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนทำ quest นะครับ จะได้ผ่าน ผ่านเพื่อเพิ่มเพิ่มขั้น skill นะครับ หลายๆคนเดินผิดวิธี พอทุกคนเก้าสิบห้าเนี่ยก็เริ่มให้ทุกคนเข้าดันนะครับ สักประมาณ เจ็ดสิบ ก็ได้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยมันก็น่าจะคอมละ skill น่าจะคอมละ ถ้าทำ quest เรื่อยๆนะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าดันห้าสิบห้านะครับ เอาแค่ไหวนะครับ ห้าสิบห้า ถ้าไม่ได้ก็ทำเอ่อเลยไปเลยก็ได้ มาเข้าดันเจ็ดสิบก็ได้ เข้าดันนี้ก็ได้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะตอนนั้นมันก็จะมีของแจกแล้ว พยายามใช้ของแจกนะครับ skill ก็ไม่ต้องซื้อนะ เพราะว่า skill เนี่ยถ้าทุกคนทำ quest เรื่อยๆเนี่ยมันจะ drop ให้ฟรีนะครับ มันจะมีเป็นของแจกนะครับ วันหนึ่งถ้าทุกคนลงครบสิบรอบเนี่ย ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ เพชรนะครับ ตีเป็นเงินก็เงิน M ก็ประมาณ สี่ล้านสามนะครับ ต่อ ยี่สิบ เพชร โห เห็นไหมครับ สายฟรีอยู่ได้นะ ก็พยายามลงกันทุกวันแล้วกันครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ มีเพชรนะครับ อ่า จบแล้ว หมุนนะครับ ออกนะครับ เดี๋ยวแล้วทุกคนเห็นไหมทุกคนมันก็จะได้เพชรนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้ทุกคนกดปิดครับ เพื่อมาเก็บของก่อน มันคืออะไรเนี่ย โอเคครับ จากนั้นก็กดออกครับผม โอเคครับ ทุกคนลงแบบนี้นะครับ สิบ รอบก็จะได้ ยี่สิบ เพชรนะครับผม ถ้าใครลงแล้วเนี่ยก็ อ่า สิบ รอบนะ เพราะว่ารอบที่ สิบเอ็ด ก็ไม่ได้นะครับ แต่ละดันไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นให้มาลงเฉพาะ อ่า Forluna Station นะครับ ถ้าเป็นดันอื่นมันก็จะมีข้อแตกต่างไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไกด์สอนทีละดันนะแล้วกันครับ เดี๋ยวเวลามันจะยาวไปนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดถูกใจ และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับ วันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ